ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะเชี่ยวชาญ กับผมณรงค์ ชาวเพ็ชร ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี อัตลักษณ์โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี อาชีพเด่น เน้นทักษะชีวิต เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพ วิสัยทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิตและอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม 2. ส่งเสริมทักษะวิชาการอ่านออกเขียนได้ คิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล 3. ส่งเสริมทักษะอาชีพและความสามารถพิเศษ 4. ส่งเสริมและพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ 5. ส่งเสริมการประกันคุณภาพการศึกษาและระบบบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เป้าประสงค์ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ และการดำรงชีวิต ส่งเสริมความสามารถพิเศษ ครูเป็นครูมืออาชีพ ภายใต้ระบบการประกันคุณภาพ ที่มีประสิทธิภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 5 ฝ่าย โดยมีนางอุทัยวรรณ ศรีตะปัญญะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล และนางสาวลลิตาวงศ์ทวี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน การจัดบริการให้กับนักเรียน 4 จังหวัด ได้แก่ ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก และฉะเชิงเทรา มีนักเรียน 4 ประเภทความพิการ คือ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางสติปัญญา ออทิสติก และพิการซ้อน ระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 238 คน จำนวนครูและบุคลากร 93 คน ใช้การบริหารงานและมีส่วนร่วม มีการใช้ปราจีนโมเดล และวงจรคุณภาพ PDCA มาบริหารจัดการโครงการกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในสถานศึกษา การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตรที่กำหนด สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูมีแผนการจัดการเรียนการสอน และสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เฉพาะประเภทความพิการ โดยออกแบบตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีหลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรอาชีพ และหลักสูตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีความทันสมัยและเท่าทันกับสถานการณ์ โดยมีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องเหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบต่อเนื่องอยู่เสมอ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีเครื่องมือวัดผลและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานอย่างหลากหลายตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้จัดทำสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดอบรม การผลิตสื่อวิดีโอจากแคนวา มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้สื่อมีความทันสมัยน่าสนใจ มีการเผยแพร่ทางออนไลน์เช่น Facebook YouTube เพื่อให้ครูและนักเรียนเข้าถึงสื่อที่หลากหลายมากขึ้น ให้ก้าวทันเทคโนโลยีในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนมากขึ้น 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนการนิเทศติดตาม อย่างเป็นระบบต่อเนื่อง และการจัดทำเครื่องมือการนิเทศติดตาม เพื่อให้ครูได้รับการนิเทศอย่างทั่วถึง อย่างน้อยภาคเรียนละ2ครั้ง การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ตามกระบวนการการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์วิจัย และแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อวิเคราะห์แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนในด้านการแสดงออก ด้านความคิด และการกระทำที่ดี และมีคุณธรรม 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำคำสั่ง และคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล มีการทำงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำระเบียนนักเรียน การออกเยี่ยมบ้านแบบ 100% 2. มีการคัดกรองนักเรียน จัดนักเรียนออกเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา เพื่อจัดทำโครงการกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับนักเรียนแต่ละกลุ่ม 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ งานวิชาการและงานอาชีพ 4. ป้องกันและแก้ไขปัญหา จัดทำแผนเผชิญเหตุในด้านพฤติกรรมนักเรียน มีการเชื่อมต่อระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครอง ครูหอนอน และฝ่ายบริหารอย่างสมบูรณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนเกิดปัญหา หรือแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที 5. การส่งต่อ มีการส่งต่อภายในและภายนอก โดยมีความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ เช่น โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร โรงพยาบาลสระแก้ว หมอจิตเวช 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์และการใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร กำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรม ทางการบริหารโรงเรียน กำหนดการดำเนินงานตามนโยบายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามแนวทางวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนพัฒนาการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และรายงานโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างเป็นระบบ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ปรับเปลี่ยนหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครอง มีการประชุมวางแผนและรายงานจัดทำโครงการ และมีการรายงานการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อการพัฒนาผู้เรียน เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาจากมูลนิธิมีชัยวีระไวยทยะพัฒนาต่อยอดร่วมกับชุมชนในการวางแผนดำเนินกิจกรรมสคูลเบิร์ดกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและรายได้สำหรับผู้สูงอายุในชุมชนกิจกรรมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นต้น 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สภานักเรียน กรรมการผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน เช่น บริการล่ามภาษามือให้แก่ชุมชนและหน่วยงานใกล้เคียง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพโดยการเข้าร่วมประชุม อบรม ทางด้านวิชาการต่างๆอยู่เสมอ สามารถนำความรู้ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้บริหารครูและผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อผู้เรียนครูและสถานศึกษานำทักษะความรู้ความชำนาญเผยแพร่ให้กับบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการดูแลนักเรียนในสถานศึกษาให้เป็นคนดีเก่งและมีความสุขและอยู่อย่างปลอดภัยให้เปรียบเสมือนโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองมีการเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานภายนอกเช่นการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการประชุมสนทนากลุ่มเรื่องการพัฒนารูปแบบกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้แนวคิดวงจรคุณภาพเดมมิงที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในโรงเรียนเป็นคณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดนครนายกวิทยากรโครงการประชุมวิชาการระดับชาติทางการศึกษาพิเศษข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมโดยใช้ปราจีนโมเดลสู่การยกระดับผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี 1. ปัจจัย Input หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม 1.1 มีส่วนร่วมในการตั้งเป้าหมาย 1.2 มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ 1.3 มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง 1.4 มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา 2. กระบวนการ Process ปราจีนโมเดล P Professional ความเป็นมืออาชีพ R Research and Development งานวิจัยและการพัฒนา A Administration การบริหารจัดการ C Coaching and Mentoring การสอนงาน H Happiness การสร้างขวัญและกำลังใจ I Integration การบูรณาการ N Network เครือข่ายการเรียนรู้ 3. ผลผลิต Output G Good Management ผู้บริหารคุณภาพ G Good Teacher ครูคุณภาพ G Good Student นักเรียนคุณภาพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้บริหารครูและนักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ในการประกันคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี ระดับยอดเยี่ยมในทุกด้าน เชิงคุณภาพ ผู้บริหารครูและนักเรียนเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดของงานประกันคุณภาพการศึกษา มีรางวัลและผลสัมฤทธิ์ด้านต่างๆ แสดงเป็นหลักฐานได้ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี มีกลยุทธ์ในการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในการยกระดับคุณภาพผู้บริหาร ครู นักเรียน ด้วยรูปแบบปราจีนโมเดลที่มีประสิทธิภาพ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลงานดีเด่นของผู้เรียนด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาฟุตซอลหญิง การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 38 การจนิกาเกม จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ชนะเลิศอันดับที่ 1 วิ่ง 400 เมตรหญิง การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 38 ชนะเลิศอันดับที่ 1 วิ่ง 800 เมตรหญิง การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 38 ชนะเลิศการประกวดลายมือ บกพร่องทางการได้ยินป.1 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปกรรม นักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการประกวดคัดลายมือ บกพร่องทางการได้ยินม.4 ถึงม.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันเล่าเรื่องภาษามือ บกพร่องทางการได้ยินป.1 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการประกวดมารยาทงามอย่างไทย บกพร่องทางการได้ยินป.1 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันงานประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ ประเภทบกพร่องทางการได้ยินม.1 ถึงม.3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันการนำเสนอด้วยโปรแกรม PowerPoint ประเภทบกพร่องทางการได้ยินม.1 ถึงม.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันจินตลีลาเพลงภาษามือ ประเภทบกพร่องทางการได้ยินม.1 ถึงม.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการวาดภาพระบายสีชอล์กประเภทบกพร่องทางสติปัญญาป.4 ถึงม.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันแสดงละครคุณธรรมประเภทบกพร่องทางการได้ยินป.1 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ชนะเลิศการแข่งขันการปั้นดินน้ำมันประเภทบกพร่องทางการได้ยินปฐมวัย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 งานดีเด่นของครู รางวัลครูต้นแบบประจำปี 2566 ประกอบด้วย นางสาวสกายที่พัก นายธนรัตน์พลานุสน นางสาวสุจิตตาดีทองหลาง นายสุจินดาภุครัตน์จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี รางวัลครูดีศรีปราจีนประจำปี 2566 ประกอบด้วย นางสาวเบญจารัตนอาภรณ์ นางสาววันวิสาหมายด่านกลาง นางดารินลอดพันธ์จากกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดปราจีนบุรี รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2 ประกอบด้วยนายเอกรัตน์อินทิพย์ นางสาวปริดาสาธร นางภคพรสว่างเนตร นางสาวกิติยาเถื่อนศรี พนักงานราชการดีเด่น นางสาวนรินดาโพงาม จากกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2 รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองประจำปี 2566 ประกอบด้วยนายณัฐชัยลุนพุทธ นายจรูญลักษี นางสาวสโรชาทับทอง ลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น นางอรวรรณปัตตานี จากกลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหาร รองผู้บริหาร ครูและนักเรียน กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาของโรงเรียน เฉพาะความพิการสำหรับบุคคลทางการได้ยิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้แก่นางบางออนจปาทอง นางสาวธนิดาเลืองฤทธิคุณ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้แก่นางสาวนารินยาทองเงิน นางสาวสุจินดาอินทปัญญา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้แก่นางสาวปิยนุชส่งกลิ่นจันทร์ นางสาวแพรวพันธ์โลกา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศึกษาและพละศึกษา ได้แก่นายนิกรบุญคุด นางสาวณฤมลศิลาวงศ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้แก่นางสาวเบญจารัตนอาภรณ์ นางสาวพิมพ์อับสรหนูประเสริฐ กลุ่มสาระการเรียนรู้งานอาชีพ ได้แก่นางกองทองบุญคุด นางสาวภาวินีท่าหิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้แก่นางสาวกมลวรรณศิลชาติ นางไพศรีอินทิพย์ ผลงานดีเด่นของผู้บริหารสถานศึกษา นายณรงค์ชาวเพชร ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นกลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2 ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลผู้บริหารต้นแบบจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับรางวัลครูดีศรีปราจีน จากกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับรางวัลครูดีศรีอำเภอเมือง จากกลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาโรงเรียนเฉพาะความพิการสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน นางอุทัยวรรณ ศรีตะปัญญะ รองผู้อำนวยการ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2 นางสาวลลิตา วงศ์ทวี ได้รับรางวัลครูดีศรีอำเภอเมือง จากกลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี นางสาวลลิตา วงศ์ทวี ได้รับทุนโครงการ International Visual Leadership Program ศึกษาดูงานการศึกษาของคนหูหนวก ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา จากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา รางวัลเกียรติบัตรระดับทอง การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Good Practice โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำของสำนักงานการศึกษาธิการภาค 9 ระดับจังหวัดจากศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นหน่วยงานในระดับจังหวัดที่ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ จนประสบความสำเร็จ สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติไว้เป็นเกียรติสืบไปจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างด้านการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิการ จากศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธรประจำจังหวัดนครนายก รางวัลเกียรติบัตรระดับทอง การคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ปีงบประมาณ 2567 จากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ